EP นี้เป็น EP ที่ 3 ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เป็นตอนที่ 3 ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นเรื่องของการเก็บเห็ดไปนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องของผีสางเทวดามีอยู่จริงหรือไม่นะครับ ผมก็บอกไปแล้วว่าส่วนตัวผมนี่เชื่อนะครับ เชื่อว่ามีอยู่จริงนะครับ พี่น้องบางคนหรือว่า FC บางท่านอาจสิบ่เคยเห็นเลยครับ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยอาจสิบ่เคยสัมผัส หรือว่าบ่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยครับเพิ่นเห็นมาจนเห็นจนชินก็มีนะครับ เห็นจนชิน เห็นจนเป็นเรื่องปกติจั่งซี้ก็มีนะครับ ฉะนั้นมันเป็นข้อถกเถียงกันระหว่างผู้ที่เห็นกับผู้ที่บ่เห็นนะครับ ผู้ที่เห็นเพิ่นก็ว่ามี ผู้ที่บ่เห็นก็ว่าบ่มีนะครับ อันว่าผีมีจริงเพิ่นตายไปแล้วเพิ่นคือบ่เห็นมาบอก จั่งซี้ก็มีนะครับ <laughs> ซึ่งมันอยู่คนละภพภูมินะครับ ภพภูมิเขาเจ้าก็อีกต่างหาก ภพภูมิเฮาก็อีกต่างหากนะครับ บ่สามารถโทรศัพท์หากันได้ เพราะว่ามันคนละภพภูมิครับ <laughs> เอาเข้าเรื่องครับ <coughs> ผมจะมาเว้าเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ในช่วงที่บวชใหม่ๆเลยครับ เหตุการณ์หนึ่งคือพรรษาแรกคือกันครับ ในปี 38 ตกกลางคืนมานี่ พวกผมสิพากันสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ ซึ่งการนั่งสมาธิบางเทื่อก็ออกมานั่งอยู่ข้างนอกนะครับ ใต้ฮ่มไม้ เพราะว่าวัดเป็นป่าครับ <coughs> มันเป็นวัดป่า เป็นผีป่าช้านะครับ หลังจากพากันไปแผ่เมตตาตามหลุมในป่าต่างๆแล้วนะครับ อุปัชฌาย์เพิ่นสั่งนะครับ ว่าให้ไปยืนแผ่เมตตาให้หลุมนั่นหลุมนี้หลุมนี้นะครับ ยืนไป ยืนแผ่เมตตานะครับ หลังจากนั้นก็สิมานั่งสมาธินำกัน อยู่ในส่วนลานธรรมซะ ลานธรรม นั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้ของไผของมันนะครับ กลางคืนเดือนหงายนี่แหละครับ จำได้ว่าเป็นเดือนหงาย เพราะว่ามันบ่ได้เปิดไฟเนี่ย มันแสงจันทร์นี่ครับ สว่างนะครับ ในคืนเดือนหงาย ในคืนนั้นพวกผมพากันนั่งสมาธิอยู่ราวๆ 2 หรือ 3 ทุ่มนี่แหละครับ 2-3 ทุ่ม หลังจากไปแผ่เมตตาแล้วนะครับ ไปแผ่เมตตาแล้วก็เลยสิพากันแยกย้าย แยกย้ายไปนั่งสมาธินี่แหละครับ ของไผของมัน มีพระองค์หนึ่งเพิ่นเว้าเพิ่นว่า คันมีโตมีตนอีหลีก็ไปหาแหน่เด้อ เพิ่นว่านะ <laughs> คันรับรู้มีโตมีตนอีหลีก็ไปหาแหน่ เพิ่นว่า อยากเห็น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บาดก็แยกย้ายกันนั่งอยู่คนละฮ่มนะครับ แต่ว่าก็บ่อยู่ไกลกันดอก สิอยู่ประมาณ 40-50 เมตรนี่แหละครับ ห่างกันนะครับ เพิ่นก็ย่างจงกรมอยู่พระองค์นั้นมันเถาะ ผมก็ย่างอยู่ของผม ย่างอยู่ของผม เพิ่นก็ย่างอยู่ของเพิ่นนะครับ บาดนี้ก็ หลังจากย่างจงกรมเสร็จปุ๊บ เพิ่นก็ไปนั่งครับ เพิ่นก็ไปนั่งสมาธิ แต่ว่าผมบ่ยังย่างอยู่นะครับ ผมยังย่างอยู่ เพิ่นไปนั่งแล้วนะครับ ไปนั่งสมาธิแล้ว เพิ่นปูสาดปูอาสนะลงก็นั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้นั่นแหละนะครับ ฤดูนั้นเป็นฤดูหนาวครับ เป็นสีหนาวๆจักหน่อย มันใกล้ๆสิออกพรรษาจั่งซี้แหละ มันหนาว มันหนาวไวนะครับ ใกล้ออกพรรษาแล้วมันหนาวไว แต่ว่าบางปีก็บ่หนาวนะครับในพรรษา แต่ว่าปีนั้นหนาวมาไวนะครับ บัดนี้ลาวก็นั่งอยู่ครับ นั่งสมาธิอยู่ ผมก็ย่างอยู่ โดนเติบได้ยินเสียงฮ้องไหลเลยครับ ไหลเลยครับ แบบว่าบ่รู้สติเลย บาดนี้ผมก็ย่างจงกรมอยู่ ผมก็ว่าแม่นหยัง ผมก็เลยเอิ้นใส่นะครับ หลวงพี่ หลวงพี่ เป็นหยัง เป็นหยัง ผมก็ย่างมาเบิ่งนะครับ ย่างมาเบิ่ง บาดนี้ก็มีสังกะลีผู้หนึ่งนะครับ อยู่กุฏิใกล้ๆนะครับ <coughs> ก็บ่ห่างจากกุฏิปานใดนะครับ สังกะลีเนี่ยมาอยู่นำพระองค์นี้ล่ะ แล้วไปนอนอยู่หน้ากุฏิ แล้วก็เอิ้นใส่ หลวงพี่ หลวงพี่ ก็ยังเออเอออยู่นะครับ ผมก็เลยย่างมาเบิ่ง ก็เลยยืนเหลียวเบิ่งลาว ลาวอยู่ท่านี่แหละครับ บางเทื่อก็จั่งซี้ครับ บาดก็เลยเข้าไปตบขานะครับ ไปตบขา หลวงพี่ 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 ลาวจะ จั่งซี้นะ ก็กลับขึ้นมานะครับ เป็นหยังนี่ว่าซั่น โอ้ ผมเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว แม่นหยังล่ะว่าซั่น ลาวว่าเป็นคล้ายๆกับไก่งวงไหมครับ ลาวว่าเป็นคล้ายๆกับไก่งวง แล่นมาแต่ทางท่านพุ้นล่ะ ลาวว่า แล่นจึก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  โตบักใหญ่หนึ่งครับ ไก่งวงเพิ่นว่า ทีแรกก็บ่ทันตกใจดอกครับ เพิ่นว่า มันใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ไก่เนี่ยมันสิตาแดงนะครับ ใกล้เข้ามา แล่นมาตำลาวนะครับ แล่นเข้ามา ตึบเข้ามาในร่างกายลาวเลยนะครับ ตึบเข้ามาแล้ว ลาวก็ไหลเลยครับ ไหลเลย ตอนนั้นลาวนั่งสมาธิอยู่นะครับ <laughs> นั่งสมาธิ ไหล ลาวก็อยู่ท่านี่แหละครับ หมู่ก็เข้ามาหุ้มเบิ่งครับ บัดมาหุ้มเบิ่ง มาหุ้มเบิ่งก็เลยตบขา ผมตบขาแล้วยังได้สติกลับขึ้นมา ก็เลยประคองกันเข้าไปนั่งกุฏิ โอ้ ผมบ่ไหวแล้วบาด ผมสิบ่ท้าบ่ทายอีกแล้ว ลาวว่า คือลาวไปท้าทายว่าคันมีอีหลีก็มาหาแหน่ อยากพ้อจั่งซี้นะ ตอนที่ช่วงไปพากันไปแผ่เมตตาตามหลุมศพต่างๆนะครับ นั่นแหละครับ ไปแผ่เมตตาให้แล้ว แล้วก่อนสิแยกย้ายกันมานั่งสมาธินี่ ลาวก็เลยว่า ไปหาแหน่เด้อ คันมีอีหลี มีตัวมีตนอีหลีเนี่ย อยากพ้อ ลาวว่า นะครับ อันนี้ก็คือ ก็เลยพ้ออีหลีครับ เจออีหลี <laughs> ไหลเลยครับ เจอจนไหลพุ้นล่ะ อันนี้คือเหตุการณ์หนึ่งครับ เหตุการณ์หนึ่งที่บ่ได้เจอกับตัวผมเอง แต่ว่าเป็นพระหมู่กันนะครับ แต่ว่าผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับ อันนี้เฮาก็บ่ควรไปท้าทายดอกครับ ที่คำโบราณเพิ่นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ บ่เชื่อก็บ่ต้องไปลบหลู่ครับ เพราะว่าภพภูมิเป็นของมีอยู่จริงนะครับ เขาก็มี เฮาก็มีนะครับ นี่อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ บาดนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งครับ บาดนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งเจอกับตัวผมเองนี่แหละ ในมื้อหนึ่งนะครับ ขณะที่ผมสวดมนต์อยู่นะครับ นั่งสวดมนต์ มันเป็นกุฏิหลังน้อยๆครับ กุฏิหลังน้อยๆ เอาสังกะสีแอ้มนะครับ สูงประมาณเพียงแอวนี่แหละ กุฏิหลังนั้น กว้างประมาณ 3 เมตรคูณ 3 เมตร กุฏิหลังนั้นประมาณกว้าง 3 เมตรคูณ 3 เมตร หรืออาจสิบ่ถึงนะครับ หรืออาจสิ 2 เมตร 50 ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเอาสังกะสีแอ้มนะครับ สังกะสีแอ้มนะครับ ผมก็อยู่กุฏิหลังนั้นแหละ ซึ่งมันกุฏิมันอยู่เป็นจุดเป็นจุดไปจั่งซี้นะครับ กุฏิอยู่เป็นแถวเป็นแถวก็ไปจั่งซี้นะครับ ห่างกันแต่ละหลังนี่ก็สิประมาณ 30 เมตร ประมาณนี้แหละ บ่ไกลกัน ประมาณ 30 เมตร ตกดึก บ่แม่นตกดึก ตกกลางคืนมานะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ผมก็สวดมนต์ ผมก็สวดมนต์อยู่ผู้เดียว สวดอยู่กุฏิไผกุฏิมัน หลังจากไปสวดร่วมกันอยู่ศาลาแล้ว กลับมากุฏิก็ต้องมาสวดอีกต่างหากนะครับ มาสวดของเจ้าของ ก่อนสินั่งสมาธิก็ต้องสวดซะก่อนนะครับ ในระหว่างที่สวดนะครับ เทียนที่ผมตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้นี่ เพราะว่าเฮาจุดเทียนเนาะ จุดเทียนสวดมนต์ มันล้มปักลงแล้วครับ ล้มปักลงแบบกะทันหันเลยนะครับ เดี๋ยวข้ามไปซะก่อน อันนี้เว้าข้าม ในระหว่างที่สวดมนต์นะครับ ในระหว่างที่สวดมนต์อยู่นะ ก็สวดธรรมดานะครับ สวดชินบัญชร จำได้ว่าบทชินบัญชรนะครับ อันนี้ผมสิแนะนำวิธีการสวดมนต์ เพราะว่าสวดในขณะนั้นผมสวดบ่ถูกต้องนะครับ สวดบ่ถูกต้อง คำว่าสวดบ่ถูกต้องหมายความว่า เจตนาในการสวดมันผิดครับ เจตนาในการสวดมนต์นี่ผิดครับ ผิดจั่งใดติ คือผมเคยเบิ่ง หมู่เฮากับคนไทยเนาะ ก็มักเบิ่งแต่หนังผี เห็นแต่พระไปปราบผีนะครับ หนังเรื่องใดก็มีพระ คันว่าหนังผีก็คือพระไปปราบผีโลดนะครับ ในใจก็เลยคิดว่าสวดชินบัญชรนี่สิสวดปราบผีนะครับ มึงเด้อผีแถวนี้สิสวดปราบมึงเบิด เพิ่นว่า <laughs> ในความรู้สึกคิดจั่งซั้นนะครับ ผีอยู่แถวนี้สิสวดปราบเลย เพิ่นว่า สิสวดปราบผี นี่คือเอิ้นว่าเจตนาตั้งไว้ผิดนะครับ อันนั้นคือเป็นพระใหม่นะครับ ยอมรับว่าบ่รู้อีหลี เพราะว่ามันเป็นพระใหม่อยู่ เฮาก็บวชเข้าไป บ่ทันได้ศึกษาอิหยังละเอียดชัดเจนนะครับ พอสวดสวดไปเท่านั้นแหละครับ ปรากฏว่า คือมีคนเอาค้อนตีตะปูนะครับ ฟาด ฟาดหม่องตรงซื่อหน้าผมเลยครับ สังกะสีน่ะ ตั้มแล้วครับ บักอย่างแฮงเลยเด้ครับ ถ้าแม่นแฮงของคนฟาดนะครับ พระพุทธรูปอีหยังสิพังลงมาเบิดเลยนะครับ แต่ว่าเสียงดังอะดังแฮงเลยครับ ผมหงายหลัง <laughs> หงายหลังลงมาเลยนะครับ บาดนี้ก็ ตกใจครับ ทั้งตกใจทั้งโมโหนะครับ โอ้ มึงเล่นงานกูละบ่ จั่งซี้นะ ผมก็เลยลงมากุฏิครับ ลงมากุฏิ ลงมาด่าผีนะครับ <laughs> ลงมาด่าผี มึงเด้อ กูสวดมนต์แล้วมึงมารบกวน มึงสิตายบ่ได้ผุดได้เกิดเด้อ ผมว่านะครับ มึงสิบ่ได้ผุดได้เกิดเด้อ นะครับ แต่ว่าในใจเฮาคิดเจตนาคืออยากสวดปราบผีนะครับ นั่นแหละมันผิดตรงนั้นล่ะ ซึ่งมันเจตนาการสวดมนต์นี่อย่าไปคิดสวดจั่งซั้นนะครับ ผมก็ขึ้นมาสวดใหม่นะครับ สวดใหม่บาดนี้ สวดอยู่ดีๆ นะครับ เทียนล้มเลย เทียนที่สวดอยู่นะครับ ล้มปั๊บลงโลด ซึ่งมันมีอันผ้าที่ผมกั้นเป็นเพดานนะครับ ผ้าจีวรเก่ากั้นเพดานแล้วมันหย่อนลงมาใกล้ๆ นะครับ กะว่าเทียนล้มปุ๊บนี่ ระหว่างผ้ากับเทียนก็อยู่ห่างกันอยู่เด้ครับ ห่างกันประมาณคืบนี่แหละ แต่ว่าปรากฏว่าไฟลุกใส่กันเลยครับ ไฟลุกวุบขึ้น คือมีน้ำมันนี่ไหมครับ ลุกขึ้นใส่ผ้าท่วมไหม้เลยครับ ไหม้ในกุฏิน่ะ ผ้าที่ขึงเป็นผ้าเพดานนะครับ ไหม้ กลดกะไหม้ครับ กลดที่ห้อยอยู่นั่นกะไหม้ <laughs> ออกกุฏิเกือบบ่ทันไหมครับ มันเร็วอีหลี ออกกุฏิเกือบบ่ทันนะครับ เอิ้นพระที่ว่าอยู่กุฏิใกล้ๆ เอิ้นจั่งใดเขาเจ้าก็บ่ได้ยินนะครับ จนว่าผ้าเพดานไหม้เบิด กลดก็ไหม้เบิดนะครับ ก็ไปเอิ้นพระมาเบิ่งนะครับ ไหม้จนเบิดนะครับ เหลือแต่ผ้าคาคิงเนี่ยครับ ผ้าจีวรคาคิงเนี่ยแหละ ก็เลยเข้าไปกุฏิบาดนี้ เหลือรูปหลวงปู่มั่นกับรูปพระพุทธเจ้านะครับ รูปภาพพระพุทธเจ้ากับรูปหลวงปู่สด หลวงปู่มั่นนะครับ เหลืออยู่หั่นนะครับ ที่บ่ไหม้ นี่ บาดนี้ก็เคลียร์พื้นที่ออกนะครับ เคลียร์ของที่มันไหม้ออกแล้วครับ จั่งได้นอน บาดนี้ฮอดเช้า ยามมื้อเช้าไปบิณฑบาตนะครับ กลับมา บิณฑบาต วัดกับบ้านห่างกันประมาณกิโลหนึ่งนะครับ เข้าไปบิณฑบาตกลับมาแล้วครับ ก่อนสิเข้าวัดนี่ ก่อนสิเข้าประตูวัด ผมมีความรู้สึกว่าขนคิงลุกนะครับ ขนคิงลุกไปเบิดนำโตนำตนนี่ ทั้งขนหัวขนคิงลุกไปเบิดนะครับ แล้วก็อ่อนแฮงครับ บ่มีเหื่อมีแฮง พอไปฮอดวัดเท่านั้นแหละครับ ฮอดกุฏิอุปัชฌาย์นะ ผมนอนลงเลย ซึ่งมื้อนั้นอุปัชฌาย์เพิ่นบ่อยู่นะครับ เพิ่นเข้าไปวัดในเสนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นรองเจ้าคณะอำเภอ เพิ่นดูแลอยู่หลายวัดนะครับ บ่แม่นแต่วัดนี้นะครับ เพิ่นดูแลอยู่ห้าหกวัดเจ็ดวัดนะครับ วัดประจำอีกวัดหนึ่งก็คืออยู่วัดเสลภูมิวนาราม หรือว่าวัดวิปัตนะครับ เพิ่นบ่อยู่นะครับ พวกผมอยู่กันแต่พระลูกวัด ไปฮอดวัดผมนอนเลยครับ นอนแบบว่าบ่มีเหื่อมีแฮงสิไปสันข้าวได้ ผมก็สงสัยว่า เอ้า เป็นหยังน้อบาด ขนคิงลุกยาบๆ อยู่ครับ แต่ว่าบ่มีแฮงนะครับ ได้นอนอยู่กุฏิหลวงพ่ออุปัชฌาย์นั่น 3 หรือ 4 มื้อนะครับ แบบบ่มีแฮง มีแฮงเลยนะครับ บาดมื้อที่ 4 นะครับ มีพระรูปหนึ่งที่เพิ่นเป็นพระอุปัฏฐากหลวงพ่ออุปัชฌาย์ เพิ่นก็อยู่กุฏิเดียว หลังเดียวกับหลวงพ่ออุปัชฌาย์ล่ะ ผมก็นอนอยู่นะครับ เพิ่นก็เข้ามาบอกว่า มื้อนี้ละหลวงพ่อใหญ่สิมา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอเพิ่นเว้าจบเท่านั้นแหละครับ รู้สึกว่าคือจั่งมีหยังสักอย่างเคลื่อนไหวในร่างกายผมนี่นะครับ มีหยังสักอย่างเคลื่อนไหวในร่างกายผมนะครับ กึกกักกึกกักอยู่ในร่างกายนี่ เป็นคล้ายๆกับว่ามีหยังสิงอยู่ในนี่นะครับ <laughs> ผมกระโดคอขึ้น จังหวะนั้นพอดีเห็นหลวงพ่ออุปัชฌาย์นั่น นั่งสามล้อเครื่องเข้ามานะครับ สมัยนั้นมันมีแต่สามล้อนะครับ สามล้อเครื่อง นั่งเข้ามาทางประตูโขงนะครับ เข้ามา เข้ามา ใกล้เข้ามานะครับ ผมก็โงกคอขึ้นเบิ่งก็เหลียวเห็นสามล้อหลวงพ่ออุปัชฌาย์เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา อันสิ่งที่อยู่ในร่างกายผมเนี่ยก็เคลื่อนนะครับ กึกกักกึกกัก มันดิ้นคล้ายๆกับมันดิ้นนะครับ พอเพิ่นใกล้เข้ามาเท่านั้น จอดรถหน้ากุฏิเท่านั้นแหละครับ อันตัวนี้นะครับ ปึ๊ดไปเลยนะครับ พอมันปึ๊ดไปแล้วครับ ผมลุกขึ้นนั่งได้เลยนะครับ นั่งได้เป็นปกติ นั่งลุกขึ้นมาได้ปกติ คือจั่งบ่มีหยังเกิดขึ้นนี่นะครับ บาดนี้ผมก็เลยกราบเรียนเว้าเรื่องนี้ให้หลวงพ่ออุปัชฌาย์เพิ่นฟังนะครับ ว่าผมมันไปสวดมนต์ แต่ว่าตอนสวดผมว่าสิสวดปราบผีหลอก ก็เลยเกิดเหตุการณ์จั่งที่เว้าให้ฟังนะครับ ทีแรกเขามาทุบฝาผนังกุฏิก่อน ซึ่งเป็นผนังสังกะสีนะครับ ฝาผนังเป็นสังกะสี ทุบเนี่ย คันแม่นคนตั้งใจทุบเนี่ยครับ มันสิหลูเข้ามาเลย ทะลุเข้ามาเลยนะครับ เหตุการณ์ที่สองก็คือไฟไหม้กุฏิ ไฟไหม้กุฏิ ผ้าไหม้เฉพาะอันฝาเพดานนี่กับกลด กลดก็ไหม้เบิดนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่สามคือบิณฑบาตกลับมานี่ เกิดขนคิงลุก แล้วก็อ่อนแฮง จั่งว่าผมได้มานอนอยู่กุฏิหลวงพ่อนี่ล่ะ 3 มื้อ มื้อที่สี่หลวงพ่อ พอได้ยินข่าวว่าหลวงพ่อสิมาเนี่ย มันคือมีหยังสักอย่างเคลื่อนไหวในร่างกายผม แล้วก็หลวงพ่อจอดรถอยู่หน้ากุฏิปุ๊บ มันก็ปึ๊ดออกไปเลยครับ เพิ่นก็เลยแนะนำว่า การสวดมนต์ เฮาเป็นพระ เฮาบ่แม่นหมอปราบผี เพิ่นว่า เฮาเป็นพระ ในขณะที่สวดนั่น ให้ตั้งจิตเมตตา ว่าคาถาที่สวดทุกคาถานั่น ต้องแผ่จิตที่เป็นเมตตาเนี่ยให้แก่เขา บ่แม่นว่าตั้งจิตที่เป็นโทสะ คิดสิปราบสิฆ่าเขา คันตั้งจิตจั่งซั้น เขาก็คือเฮา เฮาก็คือเขา คันว่า คันสมมุติว่าเฮาไปเฮือนเขา ไปบ้านเขา ไปกำกำปั้นใส่เขา สิท้าตีท้าต่อยเขา บ่คิดว่าเขาสิตีเจ้าของคืนคือกันบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เฮาเป็นพระเป็นสมณะ การสวดการหยังก็ต้องตั้งอยู่ในความเมตตาเพิ่นว่า การสวดมนต์สวดหยัง ตั้งจิตเป็นเมตตาแล้วก็สวด เขาได้รับกระแสเมตตาของเฮา เขาก็สิซุ่มสิเย็น ก็สิปกปักรักษา ก็สิอยู่ไผอยู่มัน เขาก็สิปกปักรักษา หรือว่าอนุโมทนากับเฮา เพิ่นแนะนำจั่งซี้นะครับ ผมตั้งแต่มื้อนั้นมาก็เข็ดเลยครับผม <laughs> เข็ดเลย เวลาสวดมนต์เนี่ยตั้งจิตแผ่เมตตาอย่างเดียว สวดไปนำ ตั้งจิตเป็นเมตตาแผ่ไปนำนะครับ แต่มื้อนั้นก็บ่มีปัญหาหยังนะครับ บ่มีปัญหาหยังนะครับ ก็เลยกลายเป็นแบบว่า <coughs> ได้อุบายในการสวดมนต์จากหลวงพ่ออุปัชฌาย์นี่มานะครับ ก็ได้ยึดถือเอาเป็นแนวทางในการปฏิบัติสืบๆ มาจนกระทั่งทุกมื้อนะครับ เวลาสวดมนต์ก็ต้องตั้งจิตเป็นเมตตา อย่าไปคิดว่าสิสวดฆ่าสวดไล่สวดหยังเขานะครับ เฮาบ่แม่นพวกหมอปราบผีนะครับ เฮาเป็นชาวพุทธก็ต้องตั้งจิตจั่งซี้นะครับ ตั้งจิตเป็นเมตตาดีที่สุดนะครับ ครับ สำหรับ EP นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ฝาก FC ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ให้ช่องจารย์โด่งพาเลาะแหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในคลิปใหม่ๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ